จะเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มีข่าวออกมานะคะบอกว่าคุณแม่แพรวพราวนะคะมีการตั้งครรภ์นะคะถึง 5 สัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ ข่าวลือนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยพอได้ยินข่าวแล้วจึงรีบออกมาแก้ข่าวแล้วก็ออกมาโพสต์ทันทีค่ะคุณผู้ชม โดยที่บอกว่าล่าสุดข่าวลือว่าท้อง 5 สัปดาห์ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็น่าจะเป็นข่าวดีเนาะขอบคุณที่ใส่ใจถ้าท้องจะรีบบอกทันทีเลยนะเต็ง เพราะแฟนและปู่ย่าอยากมีอยู่แล้ว นี่ก็เป็นโพสต์ที่ทางคุณแม่แพรวพราวได้ออกมาโพสต์พร้อมกับรูปภาพคู่นะคะก็คือพระเอกซันแล้วก็ทางแม่แพรวนะคะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าข่าวลือนี้เนี่ยเปิดไปที่ไหนก็เห็นกันเยอะมากๆนะคะแล้วก็เห็นกันแบบแทบจะแบบ ทุกๆ 5 นาที 10 นาทีนี่ข่าวนี้ก็คือดังมากเลยเนาะบอกว่าเอ้ยแม่แพรวเนี่ยข่าวลือออกมาเยอะมากๆค่ะว่ามีการตั้งครรภ์5 สัปดาห์จริงหรือเปล่าแล้วก็มีการเอารูปมาเปรียบเทียบด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเป็นรูปที่ถ่ายคู่กับพระเอกซันเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยโฟกัสที่หน้าท้องของแม่แพรวนะคะมันดูป่องๆอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าแม่แพรวอาจจะมีหน้าท้องหรืออาจจะกินอิ่มใหม่ๆก็ได้นะคะคุณผู้ชมคะที่สำคัญเนี่ยถ้าท้องเนี่ยแม่แพรวเขาก็ออกมาโพสต์บอกทุกคนอยู่ดียังไงทุกคนก็ต้องรู้ต้องทราบอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าท้องจริงๆนะคะแม่แพรวเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเพราะครอบครัวเนี่ยก็อยากมีอยู่แล้วค่ะพระเอกก็อยากมีนะคะแล้วก็ทางครอบครัวทางพระเอกก็อยากมีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสเนาะต่อไปนะคะแฟนคลับก็คงใส่ใจกันอีกเยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวแม่แพรวยังต้องเจออีกเยอะค่ะแน่นอนนะคะว่าอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของความรักนะคะดราม่ามันก็มาไม่พักแบบนี้แหละค่ะไม่รู้ว่าจะโฟกัสอะไรก่อนดีนะคะแต่ว่าก็ใกล้ที่จะได้ร่วมงานแต่งแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะในวันที่ 20 นะคะก็เป็นงานแต่งของแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันเนาะคุณผู้ชมเนาะรอติดตามความสวยงามนี้ได้เลยนะคะจะเป็นยังไงนะคะที่สำคัญเนี่ยค่ะช่วงเนี้ยพอมีการประกาศออกมานะคะว่า มีการแต่งงานกันนะคะคุณผู้ชมอวดความหวานนะคะคือเต็มฟีดเลยทีเดียวนะคะทั้งบอกรักนะคะทั้งโชว์ภาพหวานภาพคู่แคปชั่นหวานๆนะคะบอกได้คำเดียวเลยว่าโอ้โหทุกๆวันเลยก็ว่าได้เนาะทำเอาแฟนคลับเนี่ยก็คือแบบอิจฉากันเยอะมากๆเพราะว่าพบคนคลั่งรักหนึ่งอัตราค่ะก็คือดังพระเอกซันนั่นเองนะคะคลั่งรักแม่แพรวหนักมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก็ดีใจนะคะดีใจกับแม่แพรวด้วยที่เจอความรักดีๆแบบนี้ไม่ใช่ใครว่าจะเจอได้ง่ายๆเนาะคุณผู้ชมเนาะเราต้องหานานแค่ไหนต้องเจอแบบคนที่รับเราได้ทุกอย่างดราม่าไม่พักขนาดนี้เรื่องชีวิตเรื่องครอบครัวเรื่องอดีตเขารับเราได้เนี่ยถือว่ามันสุดยอดมากๆแล้วค่ะอย่างแม่แพรวเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะที่เจอทางพระเอกซันเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็พระเอกซันเนี่ยเขาก็เป็นคนง่ายๆแล้วก็รับในตัวแม่แพรวได้ทุกอย่างเลยดราม่าก็ดราม่าไปเขาไม่ได้สนอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมขา ตอนนี้ก็คือโฟกัสที่ความสุขแล้วก็ลูกๆครอบครัวอย่างเดียวเลยค่ะไม่ว่าจะดราม่าอะไรก็ตามแต่นะคะแม่แพรวเขาแทบไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะความสุขของเราเราเลือกเองนะคะคุณผู้ชมอีกอย่างถ้าเราจะเลือกแบบให้ถูกใจคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะคนที่ใช้ชีวิตก็คือเราไม่ใช่คนอื่นมาใช้ชีวิตแทนเราจริงไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วความสุขของเราขึ้นอยู่กับการที่เราตัดสินใจเลือกเองนะคะถ้าแม่แพรวเขาเลือกแล้วตัดสินใจแล้วเขาก็คงคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ใช่นะคะส่วนอนาคตจะเป็นยังไงมันไม่มีใครทราบเลยจริงๆค่ะแม่แพรวก็ไม่รู้นะคะว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ทุกวันนี้มันก็ยังดีอยู่ก็ทำดีต่อไปแล้วก็ยังรักกันนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มันดีดีกว่านะคะส่วนอนาคตเราก็อย่างว่าค่ะปล่อยให้มันเป็นเรื่องอนาคตดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะไม่มีอะไรมาการันตีได้เนาะว่าอะไรจะอยู่ยงคงกระพันหรือจะอยู่แบบยาวนานขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ให้กำลังใจทางแม่แพรวด้วยแล้วกันค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีทางเพจหลายๆเพจเนี่ยเนาะพูดถึงเรื่องราวนี้กันเยอะมากๆนะคะแต่ก็มีทางแฟนคลับแฟนเพลงส่วนหนึ่งเขาก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะค่ะก็มีทางพี่เอเนาะที่อยู่กับทางแม่แพรวพราวเนี่ย มาให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าในโลกนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นนะคะแต่วันนี้แพรวตัดสินใจแล้วที่จะเลือกซันเข้ามาในชีวิตหลายคนอาจจะไม่ยินดีกับแม่แพรวเพียงเพราะแม่แพรวเลือกไม่ตรงใจคนอื่นนะคะแต่ถ้าตรงใจเธอก็ลุยเลยเพราะไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเธอขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่เรียนรู้ใหม่การใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกันผิดถูกอภัยให้กันสร้างไปด้วยกันใหม่นะคะ ให้คิดถึงเสมอว่าจะถึงวันนี้ผ่านเรื่องราวอะไรกันมาบ้างปลอในชีวิตจะมีสักกี่คนที่โดนผู้ชายขอแต่งงานถ้าคนคนหนึ่งมีเรื่องราวดีๆต่อให้เกลียดเขาแค่ไหนถ้าไม่ยินดีกับเขาก็ไม่ควรที่จะไปด่าเนาะและไม่มีใครขออนุญาตผัวเก่าถ้ามีผู้ชายใหม่มาขอแต่งงานผัวเก่าก็คือผัวเก่าต่างคนต่างใช้ชีวิตไปใหม่แล้วนี่นะคะคุณผู้ชมคะก็อย่างว่าเลยค่ะก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะเพราะทุกๆอย่างเราเลือกเองเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่มีใครมาบังคับเราได้การเลือกชีวิตคู่เหมือนกันคู่ชีวิตการเลือกคู่ชีวิตเหมือนกันนะคะเราก็ตัดสินใจเองเลือกเองกันทั้งนั้นไม่มีใครมาบังคับค่ะคุณผู้ชมถ้าเรามั่นใจกับคนนี้แล้วเราก็เลือกคนนี้ค่ะเพราะสุดท้ายนะคะเราไม่รู้อนาคตค่ะคุณผู้ชมค่ะมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่อาจจะดีกว่าเดิมหรืออาจจะแย่ลงไม่มีใครทราบเลยจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเราเรียนรู้กันในทุกๆวันจะดีกว่าไหมนะคะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะแน่นอนว่าในชีวิตนี้ไม่มีใครอยากผิดพลาดนะคะแต่ถ้าวันหนึ่งนะคะเราผิดพลาดเราก็ต้องแก้ไขเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ดีเท่าไหร่แล้วนะคะที่แม่แพรวเนี่ยเขาเจอคนที่ดีขนาดนี้แล้วก็รับได้ทุกอย่างเพราะบางคนนะคะอาจจะไม่เจอเลยก็ได้นะคะผู้หญิงที่มีลูก2แล้วก็อายุก็เริ่ม3ปลายๆแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ใกล้จะ40แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนน้อยอาจจะไม่มีเลยก็ได้แต่บางคนก็ยังรับได้ถือว่าเราเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเลยค่ะที่ได้เจอผู้ชายที่รับได้ใน ครอบครัวเราทุกอย่างขนาดนี้นะคะอย่างเช่นตัวเราก็เจอดราม่าเจอด่าอยู่ทุกๆวันแต่เขาสามารถรับได้เขายอมโดนด่าไปกับผู้หญิงคนนี้ได้อะไรแบบนี้ค่ะคือมันต้องรักษาไว้จริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะส่วนข่าวลือที่บอกว่าท้อง5สัปดาห์เนี่ยอย่าเพิ่งตีตัวไปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะเราฟังจากปากแม่แพรวเพราะแม่แพรวก็ออกมาโพสต์แล้วนะคะว่าไม่ได้ท้องแต่ถ้าท้องจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะดีใจด้วยนะเพราะปู่ย่าเขาก็พร้อมที่จะมีหลานนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะก็รอดูรอให้กำลังใจกันไปแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะแม่แพรวน่าจะกำลังจะเตรียมนะคะงานแต่งอยู่เนาะใกล้จะถึงวันแล้วก็ต้องอาจจะมีหลายอย่างอยู่นะคะที่จะจัดเตรียมเนาะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเนาะสำหรับที่ดงที่ดินนะคะในการทำมาหากินนะคะของพระเอกซันแล้วก็แม่แพรวนะคะตอนนี้ก็ถมที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าเป็นที่ดินผืนแรกนะคะที่ใช้ทำมาหากินร่วมกันนั่นเองค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับออฟฟิศน้อยๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะก็ถมไว้ก่อนนะคะในอนาคตข้างหน้าก็จะเริ่มทำนะคะคุณผู้ชมค่ะขอให้มันอยู่ก่อนเนาะสำหรับพื้นที่ที่ถมไว้ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันไปแล้วกันค่ะขอแสดงความยินดีกับชีวิตคู่ชีวิตใหม่ของแม่แพรวกับพระเอกซันด้วยแล้วกันเนาะยังไงก็ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับข่าวสารต่างๆนานาตอนนี้ก็คือข่าวลือมันเยอะเกินไปไม่รู้ว่าจะเชื่ออันไหนดีแต่ว่าเราเชื่อเจ้าตัวดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมขาแม่แพรวเขาชี้แจงแล้วก็คงเป็นตามนั้นเลยค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ